โอ้โหเอามาแล้วเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
กำลังกำลังกำลังไอ้นี่ค่ะ
ยังไม่ได้กินเข้าไปเลยไปกินไม่ต้องดู แห้งแล้วลูกเอ้ย
ไปไหนต่อป่ะ เอ้ยกลับมาเลยเหรอแม่ โอ้ก็อยู่กีตาร์กินสารพัดแล้วอ่ะ
เนี่ยนั่งสวัสดีครับนั่งโต๊ะหนึ่งเนี่ย
โต๊ะนี้อาหารยังเยอะนะอย่าไปนั่งโต๊ะโน้นนะไม่มีอาหารแล้วนะ
อ้าวขี้แตก แต่มันต้องถ่ายช็อตเด็ดไว้เปล่า
แต่มันต้องใส่ช้อน ช้อน
ช้อนอือ
เป็นยังไงมั่งล่ะ โอ้นอนได้ทำสบายเลย ไปไหนไม่ต้องไปลูก
<laughs> ไปออกถนนแล้ว
อยู่แถวนี้แหละ เอ้า แล้วไปไหนนะ นะระวัง อ๋อดูจระเข้นี่ไงจระเข้อยู่นี่ระวังนะ
ไข่มาเริ่ม
ที่อื่นมีตั้งเยอะไม่ดู
เออ ดูอะไร
ดูไข่ ผู้ชายต้องดูไข่
ไม่ก็จะออกแล้ว ระดับไหนแล้วระดับไหน
อ่าตอนนี้คิวใคร
อุ้มไม่อิ่ม
อ่า
หน้าตาดี
ทำต่อนะ
แต่ต่อนะเอามาต่อเลยก็ได้
ไม่ให้ติ๋วอุ้มก่อน
โอ้โหนี่เป็นของเล่นของบรรดา บรรดาผู้สูงอายุแล้ว นับ นับญาติไม่ถูกแล้วว่าตัวเอง
เหมือนแบ่งจักรยานกันขี่คนละรอบอ่ะ
ไม่ตอนนี้คือ ไม่
ติวก่อนนะลูกนะเข็ดแล้วเหรออ่ะ
ตอนนี้เป็นลุงเลย มันอยู่ในหมวดลุงเนี่ย
อยู่ในหมวดลุง
เออมามุงมามุงดูกันเต็มเลย ไม่ก็คือไม่รู้ไงว่า
อ๋อ พี่เกดสวัสดีค่ะ
พี่ยังไม่กลับ
อ้าว
เขาจะกลับหอ
ค่ะ
แล้วไปไงเขาจะแบบตัวเล็กๆแต่ตัวมันยาวแบบว่ายาว
อืม
โรงเรียนหนูอยู่ไกล พี่เกดกลับเลยเหรอคะ
เปล่ากล้องกลับ
มาไกลมากแล้ว
แล้วก็ไปไงอ่ะ
นั่งรถออกไปครับ
เอ๊ะแล้วทำไมรู้สึกว่ามันน้อยๆ
ร้อนตายเลย
โอ้โอ้ร้อนแล้วมันเข้าไปไหมป้าแตมเข้าไปมาเดี๋ยวป้าแตมมาต่อไปแล้ว
เล่นต่อได้
พอเลยบ้านเราไปแล้ว
ขายวิธีทำขนมเหรอคะ
น่าเกลียด
ปาร์ตี้ Tupperware เหรอคะพี่คะ